สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่จะ แนะนำพานักเรียนได้ฝึกนะครับ เขียน บล็อกคำสั่งด้วยโปรแกรม Scratch นะครับ เป็นโปรแกรมแรกที่ ครูจะพาทำนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ จะใช้นะครับบล็อกคำสั่งอยู่แค่ 4 บรรทัดแค่นั้นเองนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องไปที่นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ซะก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ นักเรียนก็คลิกนะครับ คลิกที่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ชื่อผู้ใช้ก็จะเป็น ANB นะครับ แล้วก็ตามด้วย เลขห้องนะครับ เลขห้องก็คือ6/1ก็คือ61นะครับ61ส่วน01ก็คือเลขที่1นะครับ ส่วนถ้าเราเลขที่25 25แล้วก็เป็น25นะครับ เนี่ยตามนี้นะครับ แต่ทีนี้ในที่นี้ครูจะใช้เป็นรหัสผ่านที่ครูใช้ขึ้นมา test นะครับ ก็จะเป็น TT ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรหัสที่ครูใช้ test นะครับ ส่วนนักเรียนก็ใช้รหัสของนักเรียนเองนะครับ ในการเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บของโปรแกรม Scratch แล้วนะครับ นักเรียนก็จะพบเมนูที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ ในการ สร้างนะครับ ในการสร้าง ชิ้นงานนะครับ ให้นักเรียนไปที่เมนูด้านบนซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่าสร้างอยู่นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ไปคลิกที่สร้างนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกที่สร้างเข้ามานะครับ ทีนี้ก็โปรแกรมก็จะมีการโหลดนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือบล็อกคำสั่งต่างๆเข้ามานะครับ ทีนี้ถ้านักเรียนเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เมนูเพื่อให้นักเรียนได้คุ้นเคยกับภาษาที่เราถนัดที่สุดก็คือเป็นภาษาไทยนะครับ วิธีการเปลี่ยนภาษาให้เรียนไปที่เมนูด้านบนซ้ายมือนะครับ แล้วก็คลิกที่ สัญลักษณ์รูปโลกนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับสัญลักษณ์รูปโลก แล้วก็เลือกภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ ทีนี้นักเรียนก็จะสามารถเลือกบล็อกคำสั่งที่ นักเรียนมีความเข้าใจแล้วก็คุ้นเคยมากที่สุดนะครับทีนี้ มาเริ่มกันที่ โปรแกรมแรกที่ครูจะมาทำก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ โปรแกรมสอบถามอายุนะครับ ทีนี้ เริ่มจากใส่บล็อก นะครับ เหตุการณ์ก็คือเมื่อคลิกธงเขียวให้เริ่มการทำงานนะครับ เอาบล็อกนี้มาใช้ก่อนนะครับ ทีนี้ครูซูมให้นิดนึงก็ได้นะครับ นะครับ ทีนี้บล็อกที่2นะครับ เนื่องจากเรามีการ คลิกนะครับ คลิกที่ธงเขียวก็ถ้าเปรียบเทียบกับการเขียนผังงานก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นนะครับ ทีนี้เมื่อเราเริ่มต้นแล้วนะครับ เริ่มต้นก็คือคลิกที่ธงเขียวนะครับ เราก็จะทำการรับค่าเข้ามานะครับ การรับค่าเราจะใช้หมวดหมู่เมนูก็คืออยู่ที่กลุ่มของการตรวจจับนะครับ
อะไรของใครเนี่ย
ตรงนี้นะครับการตรวจจับนะครับ นะครับคลิกที่ตรวจจับนะครับ คลิกที่ตรวจจับแล้วก็เลือกถามมานะครับการถามก็คือการรับข้อมูลเข้ามานะครับถามเช่นเราต้องการให้เขา ส่งข้อมูลอะไรให้กับเรานะครับเราในที่นี้เป็นโปรแกรมอายุใช่ไหมครับเราก็ พิมพ์ถามเข้าไปก็คือคุณ นะครับมีอายุ เท่าไหร่นะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นบล็อกคำถามขึ้นมาทีนี้เมื่อถามแล้วนะครับ มันก็จะได้คำตอบมาคำตอบมาก็คือบล็อกนี้นะครับมันจะใช้คู่กันนะครับระหว่างบล็อกถามกับบล็อกคำตอบนะครับเมื่อมีคำถามมันก็จะมีคำตอบมาใช่ไหมครับเมื่อ ผู้ใช้กรอกข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับกรอกจากบล็อกถาม นะครับคำตอบที่เขากรอกเข้ามาจะอยู่ที่บล็อกคำตอบตรงนี้ทีนี้ ในการที่เราจะเอาคำตอบไปแสดงผลเนี่ยนะครับเราจะต้องแปลงค่าเข้าไปอยู่ในรูปของตัวแปรก่อนนะครับ นี่นะครับ ไปที่ตัวแปรนะครับซึ่งวิธีการสร้างตัวแปรครูส่งวิธีการทำนะครับเป็นภาพกราฟิกเข้าไปในไลน์ กลุ่มวิทยาการคำนวณแล้วนะครับนะแต่ทีนี้จะทวนให้เราดูอีกทีหนึ่งนะครับวิธีการสร้างตัวแปรก็มาที่นะครับ มาที่เมนูตัวแปรตรงนี้นะครับ นี่เมนูตัวแปรนะครับ คลิกที่ตัวแปรนะครับแล้วก็สร้างตัวแปรนะครับ คลิกที่ สร้างตัวแปรนะครับคลิกเลยนะครับสร้างตัวแปร ทีนี้ ตัวแปรที่เราจะสร้างก็ต้องมีความสอดคล้องกับตัวโปรแกรมที่เราทำใช่ไหมครับโปรแกรมนี้เราจะเก็บข้อมูลอะไรครับ เราจะเก็บข้อมูลอายุนั้นแล้วตัวแปรที่เราจะตั้งชื่อก็จะใช้ชื่อว่าอายุนะครับ ตั้งชื่อให้สอดคล้องกับข้อมูลที่เราจะจัดเก็บนะครับ ถ้าเราจะเก็บอายุก็ตั้งชื่อว่าอายุถ้าเราจะเก็บเป็นตัวบวกตัวลบนะครับเก็บเป็นตัวแปรค่าเงินอย่างเงี้ยเราก็ตั้งชื่อให้สอดคล้องนะครับชื่อตัวแปรสามารถตั้งได้ทั้งเป็นชื่อภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับทีนี้ได้ตั้งชื่อแล้วก็กดตกลง นะครับแล้วก็จะได้ตัวแปรมาเป็นตัวแปรอายุ1ตัวนี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้ตัวแปรใหม่มา1ตัวนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ทีนี้ เราจะนำตัวแปรมาใช้ยังไงก็คือ เราจะใช้บล็อก การตั้งค่าตัวนี้ครับเนี่ยจะใช้บล็อกการตั้งค่าตัวนี้นะครับ นำบล็อกตั้งค่ามาแล้วก็ เราจะแทนค่านะครับเลือกตัวแปรมาเป็นตัวแปรอายุครับ เลือกมาแล้วตัวแปรอายุจะได้มาจากไหนก็คือเราจะได้จากบล็อกคำถามข้างบนมาเนี่ยนะครับ เมื่อผู้ใช้กรอกอายุเข้ามาก็จะมาอยู่ใน สัญลักษณ์คำตอบ ตรงนี้นะครับเราก็ นำเอาบล็อกคำตอบมาใส่ถ้าเรายังหาไม่เจอเนี่ยอยู่ตรงไหนบล็อกคำตอบตรงนี้มาจากไหนใช่ไหมครับครูลบไปให้ดูก่อนก็ได้นะเดี๋ยวครูลบก่อน ทีนี้บล็อกคำตอบอยู่ที่ตรวจจับเหมือนกันกับถามนะครับบล็อกตอบจะอยู่ข้างบล็อกถามนะครับ ถ้าเราหาไม่เจอนะครับ ไปที่ตรวจจับ นะครับ แล้วก็ลากมาเนี่ยครับคำตอบจะอยู่ข้างกันคำถามนะครับ จับลากมาใส่นะครับ แค่นี้เราก็จะได้การแทนค่าแล้วก็คือ รับค่ามาจากผู้ใช้เป็นค่าอายุนะครับ แล้วก็เอาคำตอบที่เราได้จากคำถามเนี่ย มาใส่ในสัญลักษณ์คำสั่งตั้งค่านะครับ แล้วก็แทนตั้งค่าเนี่ยนะครับ แทนค่าอายุ นะครับ ในตัวแปรอายุเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ข้อมูลที่เราจัดเก็บในรูปแบบของตัวแปรอายุแล้วนะครับ ทีนี้เราจะแสดงผล การแสดงผลเราจะใช้สัญลักษณ์ ไปที่รูปลักษณ์นะครับ ไปที่รูปลักษณ์ครับ
จะให้เด็ก อ่านอาขยานแล้วพรุ่งนี้สอบอาขยาน
ตรงนี้นะครับ รูปลักษณ์นะครับ แต่ทีนี้การพูดนะครับ พูดจะมีหลายรูปแบบ ก็จะมีทั้งพูดที่หน่วงเวลาแล้วก็ไม่หน่วง ในที่นี้เราจะไม่ให้หน่วงเวลาก็คือให้พูดและแสดงผลเลยเนี่ยเราจะใช้บล็อกนี้นะครับ บล็อกนี้นะครับ หรือ อีกกรณีก็คือพูดและให้หน่วงเวลาก็คือ จะให้เขารอนะครับ ก็เราก็เลือกว่าจะหน่วงเวลาเท่าไหร่ แต่ในที่นี้ เราใช้เป็นตัวธรรมดาก่อนก็คือตัวพูดธรรมดานะครับเนี่ยบล็อกพูดใช้บล็อกพูดมาทีนี้บล็อกพูดในการที่เราจะดึงข้อมูลมาแสดงผล เราจะต้องมีการดึงมาหลายข้อมูลหลายช่องใช่ไหมครับนั่นแล้ว เราก็จะใช้ตัวดำเนินการมาช่วย นะครับ เราจะนำตัวดำเนินการมาช่วยตรงนี้นะครับ
ใช่ไหมมันเป็นลายเดียวกับเสื้อ
คลิกเข้าไปที่ตัวดำเนินการนะครับ ที่ตัวดำเนินการมันก็จะมีบล็อกหนึ่งที่ชื่อว่า นะครับที่ชื่อว่าบล็อกต่อนะครับเอาบล็อกต่อมาเนี่ยบล็อกต่อมันจะมีหลายช่องครับแล้วก็เราสามารถเอาข้อมูลที่เรามีเนี่ยเอามารวมกันได้นะครับจากตัวอย่างที่ครูส่งให้จะเป็นบล็อกต่อแค่บล็อกเดียวใช่ไหมครับแต่บล็อกเดียวเนี่ยมันใส่ข้อความไม่เต็มนะครับครูก็เลยปรับ นะครับปรับ ขึ้นมาอีกหนึ่งให้ใช้บล็อกต่อ2อันเอามาซ้อนกัน แบบนี้ครับซ้อนกันก่อนแล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ข้อความว่า อายุ ของคุณใช่ไหมครับคือ นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ ไปดึงตัวแปรมาใส่เนี่ยอยู่ที่ตัวแปรนะครับอยู่ที่ตัวแปรเนี่ยดึงตัวแปรมาใส่เอาตัวแปรอายุมาใส่ครับ ตัวแปรอายุมาจากไหนมาจากไหนก็มาจากค่าที่เรารับมาด้านบนตรงนี้เนี่ยนะครับถามมาตอบมาแล้วก็เอาคำตอบมาแทนนะครับเอาคำตอบที่ได้มาแทนในตัวแปรอายุนะครับ แล้วก็เอาตัวแปรอายุมาแสดงผลที่ บล็อกต่อแล้วก็บล็อกพูดนะครับทีนี้ข้างหลังก็จะเปลี่ยนข้อความเป็นปีนะครับ ก็เคาะเว้นวรรคหน่อยให้มีการเว้นระยะช่องไฟของตัวหนังสือนะครับเนี่ยเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็นำบล็อกต่อนี้มาใส่เข้าไปตรงการแสดงผลก็คือพูดนะครับอันนี้ก็คือจบ ในการ นะครับ ใช้ว่าคำสั่งต่อโปรแกรมอายุแล้วนะครับทีนี้เราก็มาทดสอบโปรแกรมนะครับการทดสอบ เราจะอยู่ที่ด้านขวามือนะครับส่วนนี้ จะอยู่ส่วนนี้นะครับ การทดสอบเราคลิกที่ธงเขียวนะครับคลิกธงเขียวเพื่อให้โปรแกรมเริ่มการทำงาน คลิกธงเขียวนะครับเขาก็จะถามนะครับตัว Scratch ตัวแมว Scratch ก็จะถาม คุณมีอายุเท่าไหร่เราก็ใส่ค่าตัวเลขเข้าไปเช่นตอนนี้อายุ 25นะครับใส่เลข 25 เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด enter ก็ได้นะครับกด enter ที่คีย์บอร์ดแล้วว่ากดที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ก็ได้นะครับ นะ
เราก็เขียนระบุไปมีเหรียญสอง
กดเครื่องหมายถูกแล้วก็ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะแสดงผลออกมาเป็น
โอเค
นะครับข้อความก็คือ คุณมีอายุใช่ไหมครับเนี่ยคุณมีอายุ 25 ปีก็คือเรารับค่ามาเท่าไหร่ นะครับก็จะแสดงผลค่าตัวเลขอายุนั้นออกมานะครับ โอเคนะครับทีนี้
สวัสดีค่ะ
เมื่อเรานะครับ เมื่อเราทำงานชิ้นงานเสร็จแล้วเราจะส่งงานครูได้ยังไงใช่ไหมครับ วิธีการส่งงานครูก็คือเราจะไปที่ กลุ่มของเมนู นะครับการแชร์หรือว่าดูหน้าโครงการนะครับ2ปุ่มนี้นะครับ2ปุ่มนี้ครับ นักเรียนคลิกปุ่มไหนก็ได้2ปุ่มนี้นะครับเนี่ยคลิกปุ่มไหนก็ได้2ปุ่มนี้นะครับ คลิกที่แชร์ก็ได้คลิกที่แชร์ นะครับหรือว่าคลิกที่ดูหน้าโครงการก็ได้พอมาหน้านี้ปุ๊บนะครับ นะก็จะเป็นการ คล้ายๆว่าเป็นการเซฟงานส่งครูนะครับด้านบนช่องบนสุดก็จะเป็นช่องที่ให้เราตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อชิ้นงานแล้วว่าตั้งชื่อโปรแกรมของเราในที่นี้เราทำเป็นโปรแกรมนะครับโปรแกรม ถามอายุนะครับแล้วก็ตั้งชื่อเข้าไปให้สอดคล้องกับชื่อโปรแกรมเรานะครับเราได้ชื่อแล้วทีนี้ นะครับเหมือนกับตั้งชื่อแล้วทีนี้จะส่งให้ครูได้ยังไงการส่ง มาที่ด้านล่างครับ มาที่ด้านล่างตัวนี้นะครับ ไปที่ปุ่ม นะครับ Add Studio นะครับ Add to Studio ตรงนี้นะครับนะปุ่มรีลีสีฟ้าตรงนี้ครับ คลิกที่ Add to Studio นะครับ ก็จะปรากฏ นะครับหน้าต่างขึ้นมาให้เราเลือกนะครับก็จะมีสตูดิโอให้เราเลือกตอนนี้สตูดิโอที่ครูสร้างไว้ก็จะมี1สตูดิโอก็คือเป็นสตูดิโอของโปรแกรมสอบถามอายุนะครับเราก็คลิกนะครับคลิกให้เป็นสีเขียวเลย คลิกตรงนี้แหละนะครับ คลิกในส่วนของโปรแกรมเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกส่วนนี้เลย คลิกให้เป็นสีเขียวครับ เนี่ยสีเขียวแล้วถ้าเป็นสีเขียวก็คือหมายความว่าเราได้ คลิกนะครับเลือก สตูดิโอนี้เพื่อเป็นการส่งแล้วแต่ในงานชิ้นงานต่อไปนักเรียนก็ต้องเลือกสตูดิโอให้ตรงกับชิ้นงานที่ครูกำหนดนะครับนี่ก็ต้องดูชื่ออีกทีหนึ่งนะครับครูจะแจ้งอีกครั้งหนึ่ง เมื่อตัวสตูดิโอตรงนี้เป็นสีเขียวก็คือเราเลือกแล้วเราก็คลิก นะครับสุดท้ายก็คือเป็นการคลิก ปุ่มตกลงด้านล่างนะครับ คลิกตกลงนะครับ ตกลงทีนี้ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับในการส่งงานนะครับ ทีนี้คุณครูก็จะ เจองานของเราแล้วก็สามารถตรวจงานของเราได้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับครูก็ขอจบ การแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ